أمان الله في أمان الله في أمان الله.
ที่อยู่ในไฟนรก เขาจึงกล่าววิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงผินหน้าของข้าพระองค์ให้ออกจากความร้อนของไฟนรก ได้หรือไม่ แล้วข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยจากพระองค์หลังจากนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัสถามเขาว่า เจ้าจะไม่ขออะไรอีกเลยใช่หรือไม่หลังจากที่ข้าได้ให้เจ้าผินหน้าออกจากนรกแล้ว ชายคนนั้นก็สัญญาว่าด้วยเกียรติแห่งพระผู้อภิบาลด้วยเกียรติของการที่พระองค์ท่านคือพระเจ้าข้าขอสาบานว่าข้าจะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากนี้ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้อนุญาตให้เขาได้ผินหน้า ออกจากนรก วินาทีแรกที่เขาได้ผินหน้าออกจากนรก เขากล่าวด้วยกับความดีใจอย่างที่ไม่เคยดีใจมาก่อน นักเรียนลองจินตนาการดูนะครับ คนที่ถูกลงโทษในนรก ครูไม่ทราบหรอกว่าคนนี้ถูกนรกถูกลงโทษในนรกนานแค่ไหนกี่ล้านหรือกี่ล้านหรือกี่ล้านล้านปี แต่คนคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานมากและวินาทีแรกที่เขาได้ผินหน้าออกจากนรกแค่ผินหน้าออกจากนรกเท่านั้นนะครับ เขามีความรู้สึกดีใจมากถึงขนาดที่เขา เปล่งวาจาออกมาด้วยความดีใจว่า ไม่มีใครในจักรวาลนี้อีกแล้วที่จะได้รับความเมตตาอันนี้นี่คือความเมตตาอันสุดยอดที่เขาได้รับจากพระเจ้าความเมตตาอันนี้พระเจ้าไม่เคยให้ใครมาก่อนเลยพระเจ้าให้เขาคนแรกคนเดียวเท่านั้น นักเรียนที่รักทั้งหลาย คนอื่นเข้าสวรรค์กันไปหมดแล้ว เขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้ออกจากนรกแต่นักเรียนครับด้วยกับความดีใจอย่างหาที่สุดไม่ได้หลังจากที่ตัวเองทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอาจจะนับล้านล้านปีนะครับแค่ได้ผินหน้าออกจากนรกเท่านั้นเองครับนี่คือความสุดยอดนี่คือความนี่คือความสุดยอดหรือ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 ความดีใจสุดยอดของชายคนนี้แล้ว หลังจากนั้นไม่นานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เนรมิตต้นไม้ต้นหนึ่งให้ผุดขึ้นมาในบริเวณสายตาที่เขามองเห็น ต้นไม้ต้นนี้ก็ค่อยๆงอกขึ้นมา และมันก็ค่อยๆโตขึ้น ท่ามกลางสายตาของเขาแล้วก็ค่อยๆแผ่กิ่ง แผ่ก้านแผ่ใบแผ่ผล แล้วก็ขยายความเขียวขจีไปเรื่อยๆและภายใต้ต้นไม้ต้นนี้ก็มีลำธารใสๆเย็นๆที่ไหลรินใต้ต้นไม้ต้นนี้ นักเรียนที่รักทั้งหลาย คนที่ไม่เคยผ่านการดื่มน้ำมาก่อนในนรกเวลาเขาเห็นความร่มเย็นของต้นไม้เวลาเขาเห็นน้ำใสๆที่ไหลผ่านใต้ต้นไม้ มีหรือที่คนคนนั้นจะอดทนไหว นึกถึงเราเวลาทำงานกลางแดด ไม่ต้องไม่ต้องเป็นล้านปีหรอกแค่ทำงานกลางแดดหนึ่งชั่วโมงนะครับแค่เห็นน้ำและไม่ต้องน้ำเย็นด้วยซ้ำและไม่ต้องมากนะแค่หยดน้ำหนึ่งหยดที่อยู่ในแก้วเนี่ยนะครับเราก็ปรารถนาที่จะดื่มหยดน้ำหยดนั้นอย่างมากแล้วแล้วนี่นะภาษาอะไรกับชายคนหนึ่งที่อยู่ในนรกมาเป็นล้านล้านปีกับภาพที่เขาได้เห็นที่มีต้นไม้ที่มีความร่มเย็นที่มีผลหมากรากไม้และที่มีลำธารใสๆอยู่เบื้องหน้า เขาก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ขอข้าพระองค์เข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนั้นได้ไหม ข้าพระองค์ขอแค่ไปพักพิงร่มเงาอันร่มเย็นของมันได้ไหม แล้วข้าพระองค์ ขอดื่มน้ำ ที่อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นได้ไหม แล้วชายคนนี้ยังสัญญาอีกด้วยนะ ว่าข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยจากพระองค์หลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า เจ้าไม่ได้พูดหรอกหรือเมื่อกี้ ว่าเจ้าจะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากที่เจ้าได้ผินหน้าออกจากนรกแล้ว ชายคนนั้นกล่าวว่าหาไม่ได้ ด้วยเกียรติและด้วยความเมตตาของพระองค์ท่านข้าพระองค์ยังคงปรารถนา ที่จะ ได้รับความเมตตาของพระองค์อีกแต่ข้าพระองค์สัญญา ว่าข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากนี้ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ชายคนนั้น ออกจากประตูปากทางแล้วก็ไปถึงบริเวณใต้ต้นไม้ต้นนั้นแล้วเขาก็ได้พักพิงร่มเงาอันร่มเย็นของต้นไม้ต้นนั้นได้ดื่มน้ำเย็นๆใสๆที่เป็นลำธารที่อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น แล้วเขาก็มีความสุขอยู่ได้ไม่นาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เนรมิตต้นไม้ต้นใหม่ให้ผุดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเขา ต้นไม้ต้นนั้นก็ค่อยๆงอกขึ้นมาค่อยๆแผ่กิ่งแผ่ก้านแผ่ใบแผ่ความเขียวขจีความเขียวขจีของต้นไม้ต้นที่สองดูร่มรื่นมากกว่าต้นไม้ต้นที่เขาอยู่ ผลหมากรากไม้ที่อยู่ที่ต้นไม้ต้นที่สองมีรสมีมีสีสันที่หลากสีมากกว่าต้นไม้ที่เขาอยู่ลำธารที่เขาเห็นจากต้นไม้ต้นที่สองใหญ่กว่าดูใสกว่าดูหวานฉ่ำกว่าดูสดชื่นกว่า แล้วเขาก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นครั้งที่สามโอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ขอข้าพระองค์เข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนั้นได้ไหม แต่ข้าพระองค์สัญญา ข้าพระองค์สัญญาว่าข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัสถามชายคนนั้นว่า เจ้าไม่ได้สัญญากับเราหรอกหรือก่อนหน้านี้ถึงสองครั้งว่าเจ้าจะไม่ขออะไรจากเราอีกเลย แต่ชายคนนี้ก็ยังคงยืนยันด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ว่าขอเถิดโอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ขอข้าพระองค์เข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนี้และข้าพระองค์สาบานข้าพระองค์สัญญาว่าข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยจากพระองค์หลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุญาตให้ชายคนนี้เข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นที่สองที่ร่มรื่นกว่าที่ใหญ่กว่าที่เขียวขจีกว่าที่มีผลไม้หลากสีกว่าที่น้ำใสกว่าเข้าไปพักพิงความร่มเย็นเข้าไปดื่มด่ำกับสายน้ำและ เข้าไปอิ่มเอิบกับผลไม้กับผลไม้รสหวาน จนกระทั่งเขามีความสุขอยู่ณต้นไม้ต้นนี้ได้ไม่นานต้นที่สองอะนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ต้นไม้ต้นหนึ่งผุดขึ้นมาที่ปากทางเข้าประตูสวรรค์แต่ยังไม่ใช่สวรรค์นะนี่คือต้นไม้ที่ผุดมาที่ปากทางก่อนที่จะเข้าประตูสวรรค์ ชายคนนี้ก็ได้เห็นกับตาตัวเองว่าต้นไม้มันมันมันผุดขึ้นมามันงอกขึ้นมาความร่มความร่มรื่นความเขียวขจีความหลากสีของผลไม้ความใสที่อยู่ความใสของแม่น้ำลำธารของลำธารที่อยู่ใต้ต้นไม้ต้นที่สามเนี่ยมันดีกว่าต้นไม้ต้นที่หนึ่งมันดีกว่าต้นไม้ต้นที่สองชายคนนี้จะอดใจไหวหรือ แน่นอนครับชายคนนี้จึงเอ่ยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นครั้งที่สี่ ว่าข้าพระองค์ขอไปอยู่พิงร่มเงาใต้ต้นไม้ต้นนี้ได้ไหม แต่ข้าพระองค์สัญญา ข้าพระองค์สัญญาว่าถ้าข้าพระองค์ไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นแล้วถ้าข้าพระองค์ได้ไปดื่มน้ำจากลำธารของต้นไม้ต้นนั้นแล้วข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตรัสถามว่าเจ้าขอจากเราเจ้าสัญญาจากเรากี่ครั้งแล้วแล้วเจ้าก็ทำไม่ได้ เจ้าจะจะเจ้าจะยังมาขอจากเราอีกหรือ แต่นักเรียนครับชายคนนี้ยังคงไม่สิ้นหวังในความใจดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็บอกว่าด้วยเกียรติของพระองค์ท่านด้วยกับความเมตตาของพระองค์ท่านขอข้าพระองค์ไปอยู่ที่ต้นไม้ตรงปากทางเข้าตรงปากทางเข้าประตูสวรรค์ด้วยเถิดแล้วข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลย หลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อนุญาตให้ชายคนนี้เข้าไปอยู่ที่ต้นไม้ตรงปากทางประตูของสวรรค์ได้ไปพักพิงร่มเงาอันร่มเย็นของต้นไม้ต้นนั้นได้ไปดื่มด่ำกับลำธารที่แสนหวานจากต้นไม้ต้นนั้นและได้อิ่มเอิบกับผลไม้หลากสีของต้นไม้ต้นนั้น และเขาก็มีความสุขจากต้นไม้ต้นที่สามนี้ ในขณะที่เขากำลังมีความสุขอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียง คนกำลังสนุกสนานกันในสวรรค์ ชาวสวรรค์กำลังเฉลิมฉลองชาวสวรรค์กำลังมีความสุขชาวสวรรค์กำลังอิ่มเอิบกำลังได้รับการตอบแทนที่เป็นขั้นที่เป็นความสุขอันเป็นบรมสุขขั้นสุดยอดเขาแค่ได้ยินเสียงเท่านั้นนะนะครับจิตใจนะครับก็จิตใจของชายคนนี้ อยากที่จะเข้าไปอยู่ในสวรรค์แล้วเขาก็เอ่ยขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่ห้า ว่าโอ้อัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ขอข้าพระองค์เข้าไปอยู่ในสวรรค์ ได้ไหม แล้วข้าแต่ข้าพระองค์สัญญานะ ข้าพระองค์สัญญาว่าข้าพระองค์จะไม่ขออะไรอีกเลยหลังจากนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตรัสถามว่าเจ้าไม่ได้ขอจากเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือเจ้าไม่ได้สัญญากับเราหรอกหรือว่าตั้งกี่ครั้งแล้วว่าเจ้าจะไม่ขออะไรจากเราหลังจากนี้อีก แต่นักเรียนที่รักทั้งหลายครับสุดท้ายแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้เขานั้นนะครับเข้าไปในสวงสวรรค์ และเมื่อเขาเข้าไปในสวงสวรรค์ อัลลอฮฺก็ตรัสกับเขาว่า เจ้าไปหาที่อยู่ของเจ้าในสวรรค์ที่ไหนก็ได้ แล้วชายคนนี้ก็ได้เข้าไปในสวรรค์ แล้วก็ไปหา ไปหาไปหาไปหา แต่ชายคนนี้ไม่เจอที่ว่างบนสวรรค์เลยเพราะทุกที่บนสวรรค์ถูกจับจองด้วยกับชาวสวรรค์ที่เข้าไปก่อนหน้าเขาหมดแล้ว เขาก็ออกมาฟ้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ในสวรรค์มันเต็มหมดแล้วอ่ะข้าพระองค์ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าเข้าไปอีกแล้วไปหาอีกชายคนนั้นด้วยกับความเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เข้าไปในสวรรค์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปหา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 แต่ก็ไม่เจอที่ว่างในสวรรค์เลยก็กลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็บอกกับชายคนนี้ว่า เอางี้ เจ้าจำสมัยที่เจ้าอยู่บนโลกดุนยาได้ไหม ชายคนนี้ตอบว่าจำได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า เจ้านึก นึกสิ่งที่เจ้าอยากได้ตอนที่เจ้าอยู่บนโลกดุนยาหรืออะไรก็ตามที่เจ้าจำได้อยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเจ้าอยากได้อะไรในสวรรค์ที่เจ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวข้าจะให้เจ้าแต่ให้เจ้านึก สิ่งที่เจ้าอยากได้ทุกอย่าง แล้วชายคนนั้นก็นึก นึกนึกนักเรียนที่รักทั้งหลายคนที่เคยอยู่ในนรกมาเป็นอาจจะเป็นล้านปีนะครับเดี๋ยวคุณจินตนาการให้แบบเปรียบเทียบแล้วกันนะเวลาเราถือศีลอดมาทั้งวันนะครับเวลาช่วงเย็นเนี่ยเวลาใกล้จะละศีลอดเนี่ยเวลาเราเดินไปตลาดนัดเนี่ย เราจะอยากรู้สึกว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้นู่นอยากได้น้ำส้มอยากได้น้ำอ้อยอยากได้ขนมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทั้งทั้งที่ความจริงกระเพาะของเขามีอยู่แค่นี้ แต่ความต้องการกินของเขานะครับมีมากกว่ากระเพาะที่เขามีอยู่ ชายคนนี้ก็เหมือนกันเขาก็อยากได้นั่นแล้วเขาก็นึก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 แล้วก็นึก แล้วชายคนนั้นก็ตรัสกับอัลลอฮฺซุบฮานะและพูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ข้าพระองค์นึกหมดแล้ว สิ่งที่ข้าพระองค์อยากได้ข้าพระองค์นึกหมดแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกกับชายคนนั้นว่า ข้าจะให้เจ้า ในสิ่งที่เจ้านึก และข้าจะให้เจ้าในสิ่งที่เจ้าไม่ได้นึกอีกสิบเท่า แล้วเจ้าก็เอาสิ่งที่เจ้านึกกับสิ่งที่เจ้าไม่ได้นึกอีกสิบเท่านี้ไปอยู่ในสวรรค์ ชายคนนั้น ด้วยความดีใจสุดขีดนะครับนักเรียนชายคนนั้นจึงพูดประโยคหนึ่งซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะครับประโยคนี้ไม่ควรจะใช้พูดกับอัลลอฮ์นะครับประโยคนี้เนี่ยเป็นประโยคที่ปกติแล้วเนี่ยนะครับจะใช้พูดล้อเล่นกับเพื่อนด้วยกันนะครับชายคนนี้นะครับกล่าวกับอัลลอฮ์ว่าจริงเปล่า นักเรียนนักเรียนลองจินตนาการแบบนี้นะเวลานักเรียนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์นะครับสมมุตินะครับหรือคนใครก็ตามที่เป็นใหญ่เป็นโตนะครับนึกสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือเจียมตัวใช่ไหมต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวต้องทำตัวเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับคนคนนี้กำลังอยู่ต่อหน้าใคร คนนี้ไม่ใช่กษัตริย์นะบุคคลนี้คือพระเจ้าดังนั้นความสงบเสงี่ยมเจียมตัวของคนคนนี้หรือคำพูดที่เขาควรจะพูดกับบุคคลบุคคลนี้คือพระเจ้าเนี่ยเขาจะต้องใช้คำพูดที่พิถีพิถันและเจียมตัวมากครับแต่นักเรียนที่รักทั้งหลายครับด้วยกับความดีใจอย่างสุดขีดที่พระเจ้ามอบสิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่เขาไม่ได้คิดอีกสิบเท่าให้เขาไปอยู่ในสวรรค์เนี่ยนะครับนี่คือความดีใจอย่างสุดขีดของเขาจนกระทั่งเขาลืมตัวว่าเขากำลังสนทนาอยู่กับพระเจ้าแล้วก็พูดเวลาถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครูจะใช้สำนวนที่อาจจะแปลได้ความหมายว่าจริงเปล่า อย่าล้อเล่นนะท่านเป็นพระเจ้านะท่านอย่าล้อเล่นท่านอย่าล้อเล่นผมนะ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษใช้คำว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงหัวเราะ และเราก็ไม่ต้องไปจินตนาการนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวเราะแบบไหนหะดีษบอกว่าอัลลอฮฺหัวเราะชอบใจกับสิ่งที่ชายคนนี้นะครับพูดแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่เสียมารยาทต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตามแต่มันเป็นความหรือมันเป็นการเสียมารยาทที่เกิดจากความดีใจอย่างสุดขีดที่เขาได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเขานึกมาหนึ่งอย่างแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขามากกว่าที่เขานึกถึงสิบอย่างแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้เขาคนนี้ได้ไปอยู่ในสวรรค์กับสิ่งที่เขานึก และสิ่งที่เขาไม่ได้นึกอีกสิบเท่า และนี่คือสวรรค์เนี่ยนี่คือชาวนรกคนสุดท้ายที่ได้เข้าสวรรค์ แล้วนักเรียนลองจินตนาการสิครับ ว่าคนที่ได้เข้าสวรรค์ไปก่อนหน้านี้ คนที่ได้อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุดอย่างสวรรค์ชั้นฟิรดาอุส เขาจะได้ความสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากแค่ไหน แต่นักเรียนที่รักทั้งหลาย นักเรียนอย่าหวังนะครับอย่าหวังว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นชาวสวรรค์คนสุดท้ายนะอย่าหวังแบบนั้นเพราะมันเป็นการหวังที่ต่ำเกินไป ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราอะเวลาใช้ชีวิตหรือเวลาคิดถึงโลกนี้นะครับโลกดุนยาเนี่ยท่านนบีบอกว่าให้คิดแต่น้อยๆ แต่เวลาท่านรอซูลบอกถึงเรื่องราวของสวรรค์ท่านรอซูลจะบอกว่าให้เราเนี่ยโลภให้เราละโมบท่านนบีสอนให้เราขอสวรรค์ชั้นสูงสุดแม้ว่าความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เรากระทำอาจจะไม่คู่ควรกับสวรรค์ชั้นสูงสุดนั่นคือสวรรค์ชั้นฟิรดาอุสก็ได้แต่ท่านนบีบอกว่าให้เราขอขอสวรรค์ชั้นสูงสุดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราขอแบบนี้แล้วอินชาอัลลอฮฺครับอัลลอฮฺก็จะให้เรา ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เราได้เป็นชาวนรกตลอดกาล ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เราได้เป็นชาวนรกที่ได้เข้าสวรรค์ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้เป็นชาวสวรรค์ที่ไม่ต้องถูกสอบสวนและอย่าลืมขอดุอาในทุกๆครั้งที่นักเรียนนึกได้ขอให้ตัวเองขอให้พ่อแม่ขอให้คุณครูขอให้คนรอบข้างขอให้บุคคลทั้งหมดนี้ได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุดที่ไม่อาจ ที่ไม่อาจคำนึงหรือที่ไม่อาจคิดถึงได้สวรรค์คือสถานที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าสวรรค์คือดินแดนที่ความสุขหรือความบรมสุขของมันนั้นตาของมนุษย์ทั้งโลกไม่เคยเห็นหูของมนุษย์ทั้งโลกไม่เคยได้ยินหรือแม้กระทั่งจินตนาการของมนุษย์ ไปไม่ถึง นี่คือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله لأن الله تعالى قد قال في كتابه الكريم إن للمتقين مفازا. ثم أما بعد فيا أيها المسلمون إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.